ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับเป็นที่สวยเลยนะครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านทับลานนะครับตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น บริเวณนี้นะครับจะเป็นนสสามกนะครับเป็นนสสามกไก่นะครับโฉนดคุดเขียว นะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับไม่ได้ติดจำนองที่ไหนนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีเนื้อที่สิบสามไร่สามสิบแปดตารางวานะครับ จะติดถนน สองด้านนะครับก็คือ เนี่ยนะครับที่บัตรยืนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นที่นานี่นี่เลยนะครับมีทิวทัศน์วิวเขา ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ด้านนี้นะครับจะติดถนนคอนกรีตนะครับยาวไปนู่นเลยนะครับไปหาถนนอีกเส้นหนึ่ง นู่นนะครับที่มีไฟสามเฟสนะครับนี่เลยเป็นทุ่งนาติดถนนยาวๆอย่างนี้ นะครับ มีทิวทัศน์วิวเขาค่อนข้างสวยเลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ที่ดินโซนนี้ถือว่าเป็นราคาที่ ค่อนข้างจะถูกนะครับแล้วก็ เพื่อนบ้านอยู่รอบเลยนะครับ นี่นะครับสวยมากเลย ด้านนี้นะครับจะติดถนนคอนกรีตนะครับติดถนนคอนกรีตยาวไป นู่นเลยนะครับไปถึง ตรงที่มีไฟสามเฟสติดถนนอีกเส้นหนึ่ง นะครับแล้วด้านนู้นจะติดถนน ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับด้านนู้นจะติดถนนอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเมตรนะครับ แล้วด้านนี้ก็จะติดถนน ยาวๆเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะครับเนี่ยนะครับมีเพื่อนบ้าน มีทิวทัศน์ด้านทิศตะวันตกนะครับเนี่ย ทิวทัศน์วิวเขาด้านทิศตะวันตกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วด้านทิศตะวันออกนะครับก็จะมี ทิวทัศน์วิวเขาอย่างนี้นะครับสวยมากเลย นะครับ ที่ดินตรงนี้จะห่างถนนสามศูนย์สี่นะครับเนี่ยที่รถวิ่งอยู่เนี่ยนะครับเจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นเอง นะครับห่างถนนสามศูนย์สี่ เจ็ดร้อยเมตร นะครับ สิบสามไร่ อ่าสามสิบแปดตารางวา นะครับนี่เลย จะเป็นที่นา ขอบเขตด้านนี้นะครับจะติดกับ แนวรั้ว ของเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับยาวไปนู่นนะครับไปหาต้นไม้ ต้นไม้นู่นนะครับแล้วก็ตัดลงมา หาสวนกล้วยเนี่ยนะครับที่มีสวนกล้วยเนี่ย แล้วก็ตัดลงมานู่นเลยนะครับไปหาต้นไม้นะครับนู่นที่มีต้นไม้สูงๆนะครับแล้วก็ตัดตรงออกไปหา ถนน นะครับ มีขอบเขตนะครับขอบเขตชัดเจนนะครับ ริมด้านนู้นจะมีบ่อน้ำอยู่หนึ่งลูกนะครับ ตรงนี้เขาเรียกบ้านทับลานนะครับตำบล ทุ่งโพนะครับอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ ตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เดี๋ยวให้ชมรูปแปลงก่อนนะครับชมรูปแปลงแล้วก็จะพา เดินชมพื้นที่นะครับเดินชมพื้นที่ต่อนะครับ ตรงนี้เป็นโฉนดคุดเขียวนะครับนสสามกไก่นะครับเป็น โฉนดพร้อมโอนเช่นกันนะครับไม่ได้ติดจำนองที่ไหน นะครับรูปแปลงจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับตามที่บัตรวง สีชมพูไว้เนี่ยนะครับ ด้านนี้จะติดถนนคอนกรีตยาวๆเลยนะครับแล้วด้านนี้ก็จะติดถนน คอนกรีตนะครับสลับกับลาดยางเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะติดประมาณสักห้าสิบเมตร นะครับแล้วก็ ตรงนี้ ก็จะเป็นถนน นะครับถนนเข้าบ้านเขา นะครับ ของเรานะครับก็จะ ด้านนี้จะติดกับเพื่อนบ้านเลยนะครับ จะติดกับเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ ก็จะติดถนนอย่างเงี้ยนะครับอย่างนี้เลย นะครับอันนี้ก็จะมาตามที่บัตร จำลองรูปแปลงนะครับจำลองรูปจำลองรูปแปลงตามโฉนดนะครับ ตามโฉนดคุดเขียวนสสามกไก่ นะครับตรงนี้ก็พร้อมโอนนะครับ สิบสามไร่สามสิบแปดตารางวา ตอนนี้บัตรอยู่ตรงนี้นะครับตรงตำแหน่งที่บัตรยืนตอนนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลย นี่นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปชมนะครับไปชม นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งแปลงที่สวยนะครับทิวทัศน์วิวเขา ค่อนข้างจะดีแล้วก็ห่างถนนสามศูนย์สี่ ไม่ไกลด้วยนะครับตรงนี้ ห่างถนนสามศูนย์สี่แค่เจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะห่างสี่แยกกบินบุรีระยะทางอยู่ที่ สามสิบเก้ากิโลนะครับ ห่างสี่แยกกบินบุรีสามสิบเก้ากิโล พื้นที่ตรงนี้นะครับก็ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ นะครับ จากรังสิตนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนะครับรังสิต นะครับรังสิตหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลแล้วก็ จะห่าง สนามบินสุวรรณภูมินะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเท่านั้น นะครับสนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโล หาดบางแสนชลบุรีนะครับ จะห่างหาดบางแสนชลบุรีนะครับอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเท่านั้น นะครับมีเพื่อนบ้านล้อมรอบ ถ้าท่านเดินทางมานะครับมาชมที่ดินแปลงนี้ถ้ามาจาก เปรียบเทียบจากวัดหลวงพ่อโสธรนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ จะห่าง วัดหลวงพ่อโสธรอยู่หนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลเท่านั้นเองนะครับไม่ไกลนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ลมพัด ตลอดเลยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับจะมีเพื่อนบ้านนะครับ ล้อมรอบเลยนะครับ แล้วก็ ห่างถนนสามศูนย์สี่นะครับ เพียงแค่เจ็ดร้อยเมตร อันนี้จะห่างเวโรนานะครับ เป็นรีสอร์ทนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ มีปั๊มปตทนะครับ อยู่ตรงนั้น จะห่างเวโรนาอยู่ ระยะทางอยู่แค่สี่กิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับเป็นที่สวยๆเลยนะครับ มีทิวทัศน์วิวเขา อารอบเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศก็ ค่อนข้างจะน่าอยู่เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ห่างเวโรนาอยู่แค่ นิดเดียวเองนะครับ ไม่ไกลนะครับ ตรงนี้ นะครับ พอดีตรงนี้นะครับ ลมก็ค่อนข้างจะพัดแรงนะครับ ก็ ก็ฝากคุณคุณไว้ด้วยนะครับอ่าตรงนี้นะครับที่ทาง คุณพี่เจ้าของนะครับ ตั้งราคานะครับ ราคายกแปลงไว้ นะครับ ตั้งราคายกแปลงไว้อยู่ ห้าล้านหกแสนบาท นะครับ ตั้งราคาไว้อยู่ที่ห้าล้านหกแสนบาทนะครับสิบสามไร่ นะครับสิบสามไร่แปดสิบสามตารางวานะครับ ตรงนี้ นะครับ เพราะว่าที่ดินโซนนี้นะครับ ห่างถนนสามศูนย์สี่แค่นิดเดียวนะครับ เนื้อที่ ปกติที่ดินโซนนี้นะครับ จะขายอยู่ประมาณไร่ละหกเจ็ดแสนบาท นะครับ แต่ตรงนี้ขายถือว่าราคาซอฟที่สุดเลยนะครับ ที่มองเห็นด้านหน้าตรงนั้นนะครับ จะเป็นโรงงานน้ำนะครับ ที่ เป็นโรงงานน้ำนะครับ ตรงนี้ระบบน้ำก็สะดวกนะครับ แล้วก็ออกจากเนี่ยขี่ตามถนนออกไป เพียงแค่จากตรงแปลงออกไปเลยนะครับ ไปถึงที่เอ่อไปถึงถนนสามศูนย์สี่นะครับเจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นเองไม่ถึงกิโลนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็ อยู่ใกล้ปั๊มปตทนะครับ ด้วยนะครับ ใกล้เวโรนาแล้วก็ จากตรงนี้ไป นครราชสีมานะครับ ระยะทางอยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งร้อยกิโลเท่านั้น นี่นะครับก็จะมีเพื่อนบ้านล้อมรอบอย่างนี้เลย นะครับ มีทิวทัศน์วิวเขาสวยงาม ตรงนี้เหมาะสำหรับทำรีสอร์ทนะครับทำเป็นรีสอร์ท นะครับเนี่ยนะครับทำเป็นรีสอร์ทได้เลยเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ บรรยากาศลมพัดอย่างนี้ตลอดนะครับ สนใจนะครับโทร เบอร์ศูนย์หกหนึ่งนะครับสามสองหนึ่ง ห้าหกหกแปดนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สามสองหนึ่ง ห้าหกหกแปด นะครับบัตรก็ยินดีจะพาคุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน นะครับน้องๆทุกท่านมารับชม พื้นที่จริงนะครับแล้วก็คุยกับคุณพี่เจ้าของ นะครับได้โดยตรงเลยนะครับ นี่นะครับ โทรที่เบอร์นะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับ สามสองหนึ่ง ห้าหกหกแปดนะครับ หรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะครับเบอร์ไลน์ก็ศูนย์เก้าแปด ศูนย์ศูนย์เจ็ด ห้าสองหกหกนะครับ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์ศูนย์เจ็ด ห้าสองหกหก นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่ง สามสองหนึ่ง ห้าหกหกแปด นะครับโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ส่ง โฉนดนะครับ ให้ท่านได้รับชมนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่ดินนะครับ บรรยากาศทิวทัศน์วิวเขาอย่างนี้นะครับสำหรับคุณคุณท่านใดที่ชอบ ที่บรรยากาศนะครับ ก็จะเหมาะเลยนะครับก็ฝากคุณคุณไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรธุรกิจอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดก็ทำสิ่งใดให้สมปรารถนา นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบ พระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง ผิดพลาดประการใดนะครับต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่ดินสิบสามไร่สามสิบแปดตารางวา อยู่ที่บ้านทับลานตำบลทุ่งโพอำเภอ นาดีจังหวัดปราจีนบุรีขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ